ของฝากนักกอล์ฟ
ท่านคะ ถ้าส้มอยากจะ pitch ลูกแล้วไม่อยาก chip and run แล้วค่ะท่านต้องทำยังไงคะ อยากจะ address ลูกค่ะ
อ่าอันเนี้ย อยากจะ pitch ลูกคือระยะไกลออกมาอีกนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
เราจะเล่นยังไงก็คือขึ้นอยู่กับองศาของหน้าไม้
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้องศาของหน้าไม้ให้มากขึ้นหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ pitch ไป
อ๋อดูไม่ยากดูไม่ยาก
อ่านะครับ ไม่อยากเอาเดี๋ยวไปดูผู้ฝึกสอนเขาแนะนำ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโปรเอศิระวรพงศ์สพักนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการ set up ในการเล่นลูกสั้นด้วยวิธี pitch นะครับ ก่อนอื่นผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่เนี่ยผมอยากให้ใช้ loft ห้าสิบหก เป็นหลักนะครับเพราะอะไรทำไมถึงไม่อยากให้ใช้ หกสิบ การที่เราเล่น หกสิบ เนี่ยองศามันเปิดนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสชิปแล้วลอดลูกได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าทีนี้เราเข้ามาถึงเรื่องการ set up การเล่นลูกสั้นด้วยวิธี pitch นะครับดูนะครับ ก่อนอื่นอยากให้ท่านนักกอล์ฟยืนแคบกว่าเราตี full swing เล็กน้อยนะครับเห็นไหมฮะอย่างที่สองทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาซ้ายเช่นเดิมเพราะอะไรถึงน้ำหนักต้องทิ้งขาซ้ายการที่เราทิ้งน้ำหนักขาซ้ายเนี่ยเป็นการเตือนตัวเองว่าน้ำหนักจะต้องอยู่ขาซ้ายตลอดทั้งวงสวิงจะไม่มีจังหวะไหนเลยของวงสวิงเนี่ยน้ำหนักจะเคลื่อนไปขวาน้ำหนักทิ้งซ้ายอยู่ตลอดเวลาเลยดูนะครับเห็นไหมครับน้ำหนักทิ้งซ้ายแล้วก็ set up ให้ลูกกอล์ฟอยู่มาทางด้านขวากว่าปกติเล็กน้อยดูนะครับลูกกอล์ฟอยู่ทางด้านขวาดันมือมาอยู่ข้างหน้าลูกเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ backswing โดยการใช้ข้อมือให้น้อยที่สุดนะครับดูนะครับเห็นไหมครับขอแค่ท่านนักกอล์ฟ set up ด้วยวิธีที่ผมแนะนำไปรับประกันได้การเล่นลูกสั้นไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ท่านนักกอล์ฟคะอยากจะ pitch ลูกนะคะ ก็คือทำทุกอย่างเหมือน chip and run เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่องศาหน้าไม้เท่านั้นเองค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเปลี่ยนแล้วสนุกไหม
สนุกมากง่ายมากค่ะ
อ่าปั่นได้นิดหน่อยนะครับอ้าวลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสยาม น้ำดื่มคุณภาพของคนไทย
พกพาสะดวกสดชื่นทุกๆทที่กับเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองตราสิบสามสยามไทยผมรับประกันคุณภาพครับ